ติดอยู่ที่เดิม ติดติดอยู่ที่เดิม ติดอยู่ที่เก่า วันที่ฉันฝันถึงเราสองคน วันที่ฉันฝันถึงเราสองคน ที่ฉัน นั่งมองนั่งนั่งมองดูตรงนี้ นั่งมองนั่งมองติดอยู่ที่เดิม ติดอยู่ที่เก่า วันที่ฉันฝันถึงเราสองคน แต่พอตื่นขึ้นมา แต่พอ ตื่นขึ้น มา อุ๊ย แต่พอตื่น <coughs> แต่พอ แต่พอตื่นขึ้นมา ก็รู้ว่าไม่เจอ แต่พอ ก็รู้ว่าไม่เจอ แต่พอตื่นขึ้นมา ก็รู้ว่าไม่เจอ มันไม่เหมือนในความ มันไม่เหมือนในความ มันไม่เหมือนในความเป็นจริง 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 มันไม่เหมือน มันไม่เหมือน เอ้ย มันไม่เหมือนในความเป็นจริง ไม่เหมือน ติดอยู่ที่เดิม ติดอยู่ที่เก่า วันที่ฉันฝันถึงเราสองคน แต่พอตื่นขึ้นมา ก็รู้ว่าไม่เจอ มันไม่เหมือนในความเป็นจริง ฮู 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 บา บาจริง บาจริง ฮู บาจริง ก็นับต่อจากนี้ ก็นับต่อจากนี้ เนี่ย ก็นับ จากนี้ ก็นับต่อจากนี้ ก็นับต่อจากนี้ งง again แต่ก็ไม่งง แต่นับต่อจากนี้ ยังคงคิดถึงเธออยู่ ยังคงคิดถึงเธออยู่ ก็นับต่อจากนี้ ก็ยังคงคิดถึง ก็ยังคิดถึงเธออยู่ แม้ทุกวัน นี้ เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จากความฝัน เธอที่คิด เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เป็นเธอที่ทิ้งกันไปจากความฝัน เป็นเธอที่คิด เอ้ย เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จากความฝัน เมื่อกี้ร้องว่าไง เป็นเธอที่คิด เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จากความฝัน เมื่อกี้ร้องว่ายังไงเหรอ เป็นเธอที่ทิ้งกันไป โทษขอโทษ เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จากความฝัน เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จากความฝัน ที่ทิ้งกันไป จากความฝัน จากความฝัน เอ๊ะ งง งงเฉย ก็นับต่อจากนี้ยังคงคิดถึงเธออยู่ เป็นฉันหรือเปล่า เป็นฉันที่ทิ้งกันไป จากความฝัน เป็นเธอที่ทิ้งกันไป เธอนับต่อจากนี้ ยังคงคิดถึงเธออยู่ ยังคงคิดถึงเธออยู่ เธอที่ทิ้งเอ้ยลืมทำนองแล้ว เดี๋ยวค่อยไปย้อนฟัง เดี๋ยวค่อยไปย้อนฟัง เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จากความฝัน ขอวอนเธอนั้น ขอวอน ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉัน ช่วยเรียกฉัน ขอวอนเธอนั้น เธอขอวอนเธอนั้น ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉัน ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉัน ขอวอนเธอนั้น เธอช่วยเรียกฉัน ขอวอนเธอนั้น เธอช่วยเรียกฉัน ให้กลับ ขอวอนเธอนั้น ให้ช่วยเรียกฉัน ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉัน เป็นเธอที่ทิ้งกัน เป็นเธอที่ทิ้งกันไปจากความฝัน ขอวอนเธอนั้นช่วยเรียกฉันกลับมาที ขอวอนเธอนั้น ช่วย ขอวอนเธอนั้นช่วยเรียกฉัน ขอวอนเธอนั้น ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉันกลับมาที ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉันกลับ มา ที เธอนั้นขอช่วยเรียกฉันกลับมาที วอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉันกลับมา ให้อยู่ ในฝัน ในฝัน ฉัน ให้อยู่ในฝัน ลืมทำนองแล้วสิ ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียก ฉัน กลับมาให้ กลับมาให้ อยู่ในฝัน อยู่ในฝัน ขอวอนเธอนั้นช่วยเรียกฉันให้กลับมาอยู่ในฝัน วอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉันกลับ มาให้อยู่ในฝันกับเธอ อยู่ในฝันกับเธอ ก็เพราะ อยู่กับเธอ ติดอยู่ที่เดิม ติดอยู่ที่ จำทำนองไม่ได้ ติดอยู่ที่เดิม ติดอยู่ที่เก่า วันที่ฉันฝันถึงเราสองคน แต่พอตื่นขึ้นมา ก็รู้ว่าไม่เจอ มันไม่เหมือนในความเป็น จริง ฮู ฮูฮูฮู ฮู ฮูฮูฮู ฮูฮูฮู บ้าจริง ก็นับต่อจากนี้ ยังคงคิดถึงเธออยู่ เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จากความฝัน ขอวอนเธอนั้น ช่วยเรียกฉันกลับมาให้ อยู่ในฝันกับเธอ จะได้ไหม ขอร้อง เธอ ขอร้อง เธอ จะได้ไหม ขอร้องเธอ เธออย่าเพิ่ง ขอร้องเธอ เธอ มัน ก็อยากให้มันเป็น ก็อยากให้เอ่ย ก็อยาก ให้มันเป็นเหมือนวันเก่า ก็อยากให้มันเป็น เหมือนวันเก่า วันนั้น วันนี้และวัน ตรงนี้ ก็อยากให้มันเป็นเหมือนวันเก่า ก็อยากให้มันเป็นเหมือนวันเก่า จะได้ ไหมขอร้องเธอ ก็อยากให้มันเป็น วันเก่า ที่เรา เหมือนวันเก่า ก็ เอ๊ะทำไมลืมทำนองไปเลย ลืมทำนองเลย
ติดอยู่ที่เดิมติดอยู่ที่เก่า วันที่ฉันฝันถึงเราสองคน แต่พอตื่นขึ้นมาก็รู้ว่าไม่เจอ มันไม่เหมือนในความเป็นจริง ฮูวอฮูฮู บ้าจริง ก็นับต่อจากนี้ยังคงคิดถึงเธออยู่ เป็นเธอที่ทิ้งกันไปจากความฝัน ขอวอนเธอนั้นช่วยเรียกฉันกลับมาให้อยู่ในฝันกับเธอ จะได้ไหมขอร้องเธอ ก็อยากให้มันเป็นเหมือนวันเก่า
ก็อยากให้มันเป็นเหมือนวันเก่าเก่า โอ้ย ก็อยากให้มันเป็น <coughs> ก็อยากให้มัน <coughs> ก็อยากให้มันเป็นเหมือนวันเก่าเก่า แล้วยังไงต่อ เธออยากให้มันเป็นเหมือนวันเก่า แล้วยังไงต่อ ก็อยากให้เป็นเหมือนวันเก่าเก่า วันที่เธอยังคง วันที่ฉันยังมีเธอคอยเคียงข้าง วันที่ฉันเคยคอยเคยคอยเคยโควัน วันที่ฉันเคยมีเธอคอยเฝ้ามอง วันที่เธอคอยเฝ้ามอง ที่เธอคอย มองดู วันที่เธอคอยเฝ้า ดูมอง จะเป็นกอละ ก็อยากให้ เป็นเหมือนวันเก่าๆวันที่เธอคอยเฝ้า วันที่เธอ เคยมองดูฉันก็ได้ วันที่เธอเคย มอง วันที่เธอคอย ประคอง วันที่เธอคอย วันที่เธอ วันเก่าๆที่เธอ คอย วันที่เธอคอย เล่นกับฉันเหรอ ที่เธอคอยเล่นกับฉัน จำทำนองไม่ได้หรอ วันที่เธอคอย วันที่เธอ วันที่เธอคอย วันเก่า ตอนแรกเขาว่าไงนะ ตอนแรกพระเอกนางเอกว่าไง
ติดอยู่ที่เดิมติดอยู่ที่เก่า วันที่ฉันฝันถึงเราสองคน แต่พอตื่นขึ้นมาก็รู้ว่าไม่เจอ มันไม่เหมือนในความเป็นจริง ฮูวอฮูฮู บ้าจริง ก็นับต่อจากนี้ยังคงคิดถึงเธออยู่
<laughs>
เป็นเธอที่ทิ้งกันไปจากความฝัน ขอวอนเธอนั้นช่วยเรียกฉันกลับมาให้อยู่ในฝันกับเธอ จะได้ไหมขอร้องเธอ ก็อยากให้มันเป็นเหมือนวันเก่าๆ วันที่เธอคอย
วันที่ฉันคอย ดูเธอ วันที่ ตอนแรกเขาสมหวังกันหรือเปล่า มัน ก็นับต่อ จาก เป็นเธอที่ เป็นเธอที่ทิ้งกันไป จาก แป๊บนึง เป็นเธอ ที่ทิ้งไปจาก ความฝัน เดี๋ยวค่อยมาแต่งต่อละกัน